สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เบื้องต้น ในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในส่วนนี้ขอแนะนำการทำความเข้าใจกับชิ้นส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์เบื้องต้นก่อนนะคะ เรามาดูส่วนประกอบภายนอกของคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปตามบ้านที่ใช้กันได้แก่คอมพิวเตอร์ PC นอกจากนั้นยังมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์แพ็กเกจ PC ที่มีขนาดใช้งานแตกต่างกันไปนะคะ ตอนนี้เรามาดูส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ภายนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามารู้จักกับเคส ตัวถังหรือกล่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าเคส เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบรรจุแผงวงจรหลัก หรือเมนบอร์ด CPU ฮาร์ดดิสก์ การ์ดจอ พัดลมระบายความร้อน CD-ROM Drive ซึ่งเป็นอุปกรณ์ประมวลผลที่ติดตั้งอยู่ภายในเคส ต่อมาเรามารู้จักกับจอภาพหรือจอมอนิเตอร์นะคะ เป็นส่วนที่แสดงผลมาแสดง เป็นภาพบนจอภาพ ปัจจุบันนิยมใช้จอแบนแบบ LED นะคะ ซึ่งลักษณะของจอก็มีแตกต่างกันไปตาม บริษัทผู้ผลิตค่ะ อุปกรณ์ชนิดต่อไปนะคะคือเมาส์ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสั่งงาน เช่น ชี้และเลือกสิ่งต่างๆบนจอภาพ เป็นอุปกรณ์สำคัญในการใช้งานคอมพิวเตอร์ชิ้นหนึ่ง ซึ่งมีทั้งแบบ 2 ปุ่ม 3 ปุ่ม ขนาดเล็ก และ มีส่วนโค้งส่วนเว้าเข้ากับอุ้งมือของผู้ใช้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเมาส์ที่ครูแอมใช้ ส่วนมากครูแอมจะใช้เป็นเมาส์ไร้สาย เพื่อสะดวกในการใช้งานค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ได้แก่คีย์บอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้อนข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ หรือใช้ควบคุมคำสั่งการทำงานของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้นะคะ ได้แก่ ลำโพงค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ร่วมกับการ์ดเสียง ซึ่งรับข้อมูลเป็นดิจิตอลและแปลงออกมากลายเป็นสัญญาณเสียงที่นักเรียนได้ยินกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลง การดูหนังที่มีเสียงและมีภาพออกมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบภายนอกของคอมพิวเตอร์กันไปแล้ว นักเรียนคงพอจำกันได้นะคะ ช่วงนี้นักเรียนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ ไว้เราเจอกันกับครูแอมได้ที่โรงเรียนวัดดอนใหญ่ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับวันนี้ครูแอมลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ